ครับจากคลิปต้นคลิปที่ท่านรับชมไปนะครับ คือในในส่วนของตัวเครื่องนะครับ อ่าตัวนี้ผมปรับสมดุลก็คือปรับ balance นะครับ คือซ้ายขวานะครับ คือลำโพงด้านขวาเนี่ยจะถ้าฟังโดยที่ไม่ถอดดูนะครับลำโพงข้างขวาน่ะ จะเสียงดังกว่าเสียงปกติครับลำโพงด้านซ้ายน่ะ จะจะถ้าเปิดถ้าเปิดนะคือจะไม่ได้ยินเลยนะครับถ้าหูฟังแนบข้างๆนะจะไม่ได้ยินเลยนะครับได้จะได้ยินแต่ลำโพงข้างขวานะครับ ที่ที่มันดังนะครับ โดยอาการเนี้ยนะครับ โดยสันนิษฐานว่า อ่าชุดภาคขยายนะมันจะแยกออกทางซ้ายทางขวาของตัว อ่าตัวเมนบอร์ดนะครับ ผมคิดว่านะวิเคราะห์จากการฟังนะครับ อ่าผมคิดว่าตัว supply หรือภาคขยายนะครับ ของลำโพง ข้างข้างซ้ายนะน่าจะมีปัญหานะครับ ด้านนี้นี่ด้านซ้ายเนี่ยมีปัญหาหรือว่าอาจจะเสียก็ได้นะครับ เดี๋ยวมารื้อดูในตัวของเมนบอร์ดกันเลยนะครับ ว่าทำไมเสียงถึงดังข้างเดียวนะครับ ข้างนี้ไม่ออกนะครับ มาดูกันเลยครับ หลังจากรื้อบอร์ดออกมาแล้วนะครับ ก็จะมีประกอบบอร์ดรุ่นนี้นะครับ จะแยกเป็นสองชิ้นนะครับสองส่วนนะครับ ก็คือ อ่า ซาวภาคขยายของ ฝั่งขวานะครับ จะอยู่ฝั่งนี้นะครับ แล้วก็จะมีซาวภาคขยายของฝั่งด้านซ้ายนะจะอยู่ฝั่งนี้ก็คือ จะแยกกันนะครับ จะแยกกัน เพราะว่าฝั่งนี้ที่เราเปิดออกมาคือฝั่งขวานี่เสียงดังเสียงดังปกตินะครับ คือฝั่งนี้คือเสียงไม่ดังนะครับ เพราะแล้วก็ผมจะมาดู พาไปดูบอร์ดวิวก่อนครับว่าอ่าตรงนี้มันทำงานกันยังไงเผื่อมีอะไรช็อตหรือว่าตัวนี้อาจจะไหม้ก็เปลี่ยนไปได้ครับ เดี๋ยวไปดูบอร์ดวิวกันครับ ก็เมื่อกี้เนี่ยคือ ให้ดูแล้วว่าฝั่ง ฝั่งหนึ่งที่มันดังมันจะอยู่เป็นตัวแยกที่ต่อออกมาจากชุดนี้ครับ ที่ชุดนี้นะ จะจะเป็นที่มันต่อออกไปเป็นตัวแพรเป็นเป็น connector ไปหาตรงซาวฝั่งนู้นนะครับ แล้วก็ในส่วนของด้านในนะครับ ชุดนี้ครับที่ที่ผมชี้ให้ดูในส่วนของตัว อ่าภาคขยายนะครับ เห็นไหมครับนี่เป็นเป็นแอมนะครับหรือแล้วแต่ว่าใครจะเรียกนะเนี่ย มันจะเป็นแอมของตัวตัว speaker amp นะครับ มันก็ จะทำงานในส่วนคือเรียกง่ายๆ คือภาคขยายมันนั่นแหละครับ หรือแอมอ่า power amp อะไรประมาณนี้คือขยายเสียงให้ ให้มันดังขึ้นนะครับ เพราะโดยถ้าไม่มีภาคขยายเนี่ยเสียงมันจะมีแค่สัญญาณเสียงมันจะลำโพงจะไม่ดังนะครับ ก็คือ อ่าเบื้องต้น ผมตรวจเช็คอยู่แล้วครับ ไม่มีไม่มีตัวไหนรอบข้างนี้ ช็อตนะครับ ก็ผมจะเลยจะลองเปลี่ยนดูก่อนนะครับ เพราะวัดดูแล้วจากสัญญาณก็มาปกติทุกอย่างไฟเข้านะครับ อ่าไฟมาทุกอย่างนะ เอ่อวัดไฟดูแล้วเนี่ยตัวนี้ หนึ่งจุดแปด ตัวนี้ก็มา ฝั่งนี้จะเป็นในส่วนของ ภาคขยายแล้วนะครับ คือเข้าตัวนี้ครับแล้วก็เอาไปเลยนะครับ อ่าใช้ R นะครับ เป็นตัวตัว ตัวกั้นนะครับ แล้วก็เอาไปหาลำโพงเลยนะครับ โอเค งั้นเดี๋ยวไปดู บอร์ดจริงนะ เดี๋ยวผมจะทำการเปลี่ยนตัว ภาคขยายของตัว MacBook Air M1 ครับ ครับ ตอนนี้ผมก็ทำการเปลี่ยนตัวภาคขยายของอ่าตัว MacBook Air นะครับ นี่มันเล็กมากนะครับ อ่าเปลี่ยนไปเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เหลือแต่จะทำการ test นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูอ่าผ่านกล้องขยายแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมต่อผ่านจอไว้นะครับ อ่ะนะครับ นี่คือ ที่ผมเปลี่ยนออกมานะครับ มันจะมันตัวเล็กมากนะครับ ถ้าต้องดูผ่านตัวกล้องขยายนี่ครับ นะตรงตรงรุ่นตรงเบอร์นะครับ ก็คือใส่เข้าไปแล้ว ที่เหลือจะทำการ test นะครับ เพราะว่าทำไมผมถึงโฟกัสมาในชุดภาคขยายนะครับ เพราะว่าจากประสบการณ์จากประสบการณ์ที่ ที่ซ่อมมานะครับ มายังไม่เคยยังไม่ค่อยเจอนะ ที่ว่าเป็น อ่าลำโพงขาดนะครับ อ่าน้อยเจอน้อยมากนะครับ อ่า ส่วนใหญ่ก็จะเจอในส่วนภาคขยายที่มันเสียครับ ในเรื่องของลำโพงส่วนใหญ่จะเป็นลำโพงแตกลำโพง อ่า อ่าขอบยางมันแตกแล้วทำให้เสียงมันเสียงมันแตกนะครับ ส่วนใหญ่จะเจอแบบนั้นนะครับ แล้วก็ในส่วนของอ่าตัวลำโพงรุ่นใหม่ของตัว Mac เนี้ยเขาทำเขาทำมา ค่อนข้างจะดีกว่ารุ่นเก่าๆนะครับ นี่ ก็เลย ก็เลยสาเหตุที่ต้องต้องโฟกัสมาในส่วนภาคขยายนะครับ ก่อนที่จะเปลี่ยนนะครับพอผมก็ทำการวัดหมดแล้วนะครับ วัดชุดตัวนี้ไม่มีอาการโหลดการช็อต ถ้ามีการโหลดการช็อตตรงนี้เครื่องมันจะเปิดไม่ติดนะครับ แต่ก็เลยตัวนี้คือสรุปได้คือตัวมันเสียของของมันเองเลยนะครับ ก็ทำการเปลี่ยนก็เสร็จนะครับ เดี๋ยวไป test กันเลยครับครับ ผมประกอบเสร็จแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวจะมาทำการ test นะครับ เปิดไฟกันเลย เพราะว่าตัว Type C นะครับ ถ้าเราถอดแบตเตอรี่แล้วมันจะ on จากกดสวิตช์ไม่ติดนะครับ ต้องทำการ อ่าตัวอะแดปเตอร์ Type C นะครับ เสียบนะครับ เพื่อที่จะเปิดเครื่องนะครับ ปึ้งเข้ามาแล้ว อ่า เสียงจะดังกว่าเดิมนะครับ ระหว่าง ตั้งแต่ตอนตอนแรก ตอนแรกผมก็ลืม <laughs> ลืมไอ้ให้ฟังตั้งแต่ตอนเปิดเครื่องนะครับ ก็มา test ตอนที่ตอน ตอนที่เข้าเลยนะครับ ก็เดี๋ยว อ่าเดี๋ยว login ใส่ password ก่อนครับ อ่า โอ้ เปิดอะไรไว้เยอะแยะเอาเนี่ย <laughs> โอเค เดี๋ยวปิดให้หมดก่อน โปรแกรมลูกค้าไม่ได้ตั้งปิดไว้นะครับ เวลาเปิดมาก็เด้งขึ้นมาเลย ก็มาตรงเสียงเหมือนเดิมนะครับ รูปลำโพง นะ มาตรงรูปลำโพงนะ ตึม นี่ อ่ะ ลองฟังเสียงบีบเสียงอะไรก่อนสิ เคาะๆก่อน ไม่ดี อ่ะ เสียงดังกว่าเดิมนะครับ โอเค ถ้าอย่างนั้น เดี๋ยวผมไป อ่า อ่า ลำโพง balance ไว้ซ้ายขวานะครับ balance ไว้ซ้ายขวานะครับ ก็เดี๋ยว อ่า เปิด YouTube เลย ตึม โอเค เอารถแห่เลย นี่ ก็เอาอันนี้ดีกว่า เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์นะครับ สอเทส อ่า
Warning, this video contains flashes and moving images.
นะเสียงไหลเลยนะครับ แต่เสียงลำโพงค่อนข้างจะแตกนะ ฝั่งนี้นะครับ มาฝั่งนี้ อ่า เห็นไหม อืม โอเคนะครับ ก็สรุป หยุดก่อน โอเคนะครับ ก็สรุปนะครับ ก็คือภาคขยายเสียงนะครับ ตอนนี้คือเทสแล้ว ลำโพงออกซ้ายขวา อ่า ปกตินะครับ ก็คลิปนี้ก็ขอปิดคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับ ถ้ามีปัญหาในการ Mac ไม่ว่าจะเป็น MacBook Notebook แล้วก็โปรเจคเตอร์ครับ ติดต่อมาได้นะครับ ทางเว็บไซต์นะครับ หรือจะเข้าไปกดไลค์กดแชร์ผมก็ได้นะครับ ผ่านทาง อ่า YouTube นะครับ อ่า อ่า YouTube ผมจะเป็นชื่อคำพิมพ์คำว่า บี เค เจ เลยนะครับ บี เค เจ นะครับ เดี๋ยวมันก็จะมีให้เลือกนะครับ <laughs> นี่ครับ จะเป็นตัว bkj Service หรือ bkj Mac Service นะครับ เข้าตัวนี้ไปก่อนก็ได้ครับ เป็นการค้นหานะครับ แล้วก็ค่อยมาเข้าช่อง YouTube นะ และที่อยู่ก็ตามปักหมุดไว้แบบนี้นะครับ นะ ก็จะลิงก์เข้ามาที่ YouTube นะ อ่า ขอ move เสียงก่อน ขอ move เสียงก่อนครับ ก็เข้ามาติดตามได้นะครับ ตอนนี้มีผู้ติดตามอยู่ประมาณ ห้า หกพัน หกพันกว่าคนนะครับ ก็ยังต้องการอีกนะครับ ก็เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับ คลิปไหนดีดีบ้างมีเรื่องคอมเมนต์มาได้นะครับ ถ้าคลิปไหนไม่ดีเดี๋ยวผมจะปรับปรุงให้มันดีขึ้นไปนะครับ ถ้าคลิปไหนดีแล้วผมก็จะทำให้มันดียิ่งยิ่งขึ้นไปอีกนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ ที่มาช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับนะจะเป็นโปรเจคเตอร์ซ่อมแม็กอะไรพวกนี้ครับ ก็ติดต่อมาได้นะครับ ขอบคุณครับ